สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าเต็นท์รถวรชัยคาร์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวีวรชัยคาร์ครับ วันนี้ฮะผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมรถ Mazda ตัว CX-30 ครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ของค่าย Mazda ในคลาส ซี เอ็กซ์ นะครับ ต้องบอกงี้ในคลาส ซี เอ็กซ์ CX-30 เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ระหว่าง ซี เอ็กซ์ สาม กับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ เป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออกใหม่มาเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าวันนี้กลายมาเป็นรถยนต์มือสองแล้ว เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูรูปร่างหน้าตาของ CX-30 นะครับ ว่ามันสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า
When the stars align with a certain mind, you can read the lines and you shall find a universe alive. Just
ดูจากด้านหน้า ด้านหน้าของเจ้า CX-30 คันนี้เนี่ยเริ่มทีละจุดนะฮะผมจะเริ่มทีละจุด เริ่มจากไฟหน้าก่อน ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี และเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ด้วย มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ แล้วคันที่ผมเอามาโชว์คันนี้ คันที่เต็นท์วรชัยคาร์มีก็บังเอิญเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แต่เพิ่มฟังก์ชันที่มันใหม่เข้าไปนะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ยังมีระบบเปิดไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติด้วย ถ้าเข้าสู่ที่มืดมากๆ รถคันนี้จะทำการเปิดไฟสูงเองอัตโนมัติ ถ้ามีรถวิ่งสวนมา มันจะลดทำให้ไฟต่ำเองอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด สี่ จุด บางท่านจะไม่เห็นนะครับ เห็นด้านข้างอย่างเดียวนะ เซ็นเซอร์ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วมันยังมีอยู่ในรังผึ้งกลางๆหน้าด้วยนะครับ ที่เป็นเซ็นเซอร์จุดที่ สอง จุดที่สามนะครับผม ที่เพิ่มขึ้นมาอีก ตัวนี้จะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น คือกล้อง กล้อง กล้องติดหน้ารถอะ และนอกจากข้างหน้าแล้วเขายังมีกระจกข้างซ้ายและขวากระจกหลังด้วย พูดง่ายๆคือคันนี้ตัวท็อปเขาจะมีกล้องติดให้รอบคันเลยนะครับ มีระบบเรดาร์มาให้ด้วย ถ้าเกิดสังเกตที่กระจกหน้าหน้านะครับผมตรงจุดกระจกมองหลังอะนะฮะจะมีคล้ายๆกล้องนะครับคล้ายๆกล้องตัวนั้นเขาเรียกว่าเรดาร์เรดาร์ตัวนี้มาเพิ่มเทคโนโลยีให้กับรถยนต์คันนี้คือสามารถทำให้เจ้ารถยนต์คันนี้มีระบบเบรกอัตโนมัติด้านหน้าได้ ไม่ใช่แค่ด้านหน้าครับรถคันนี้มีระบบเบรกอัตโนมัติด้านหลังด้วย มีระบบ blind spot เวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยมีรถคันไหนที่วิ่งมาในมุมอับรถคันนี้เขาส่งสัญญาณเตือนครับมีระบบเลี้ยวตามคันหน้าด้วย คือ ผมก็ไม่เคยใช้นะ ระบบตัวนี้เป็นยังไงแต่เขาบอกว่ารถคันนี้สามารถเลี้ยวตามคันหน้าได้ มีระบบ cruise control นี่ธรรมดาธรรมดาเลยครับ blind spot มีระบบช่วยมองเห็นในมุมอับ มีระบบเบรกเองอัตโนมัติ มีระบบถอยและเบรกเองอัตโนมัติ คือมันแทบจะขับขี่ autopilot แล้วอะนะฮะ แต่มันยังไม่ถึง autopilot ที่เขาใส่มาให้คือระบบฟังก์ชันที่ safe ให้คนขับและห้องผู้โดยสารปลอดภัยมากที่สุดที่สำคัญครับรถคันนี้ให้แอร์แบ็กมาทั้งหมด เจ็ด ตัว โอ้โห พูดถึงฟังก์ชันความปลอดภัยเขาแล้วสุดฮะ อันนี้คือความฟังก์ชันในเรื่องของความปลอดภัย ทีนี้มาดูในเรื่องของดีไซน์บ้าง เพราะว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยเป็น segment ที่เขาจะต้องไปแข่งกับคู่แข่งหลาย ๆ ค่าย ที่อันนี้พูดชื่อเลยแล้วกันนะครับ อย่างเช่น Toyota ซี เอส อาร์ โอ้โหทำดีไซน์ออกมาสวยมาก คันนี้จะทำดีไซน์ออกมาขี้เหร่คงเป็นไปไม่ได้ ลูกค้าครับ อาจจะมองด้านหน้าเนี่ยอาจจะเฉย ๆ นะ ผมอยากให้กล้องหมุนมาด้านข้างครับ ถ้าสังเกตนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนี่มันจะเว้าแบบดีไซน์สวยอะอารมณ์เหมือนให้พวกพวกอารมณ์รถสปอร์ตนะฮะแต่เข้ามาใส่ในรถ เอส ยู วี สวยมาก ได้ด้านหน้าเสร็จปุ๊บ มาดูด้านข้างกันหน่อย ด้านข้างตัวนี้ สองจุดศูนย์ Skyactiv เอส พี คือตัวท็อป ตัวท็อปคุณจะได้ล้อทั้งหมด สี่ ล้อนะฮะ และขนาดของล้อก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วครับ เป็นเป็นเป็นขนาดที่ใหญ่กว่า ถ้าเกิดคุณซื้อตัว Low นะ ตัวตัว C นะครับ ตัว C คุณจะได้ สิบหก ตัว S กับ เอส พี จะได้เป็น สิบแปด นะครับ ด้านข้างจะเป็นดีไซน์มีกาบด้านข้างตรงซุ้มล้อเป็นสีดำด้าน แต่นี่ผมลงน้ำยาก็อาจจะดูเงามากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านตรงประตูก็จะเป็นโครเมียมแซมขึ้นมาหน่อย รถคันนี้นะครับเป็นรถยนต์มือสองนะครับ เจ้าของเก่าเขาตกแต่งฝาครอบฝาครอบไฟเลี้ยวด้านข้างเขาครอบเป็นคาร์บอน Kevlar มา ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่นี่เขาแต่งเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวผมจะปลดล็อกให้ลูกค้าดูให้ดูไฟครับนี่ฮะเขาจะมีไฟเลี้ยวในฝาครอบด้วยนะครับผมและถ้าเกิดเรากดปลดล็อกปุ๊บกระจกข้างจะกางออกเองอัตโนมัติ ด้านล่างจะมีกล้องนะฮะฝั่งละตัวเลยนะฮะข้างคนขับ ด้านคนขับมีติดมาให้ฝั่งละหนึ่งตัว หรือเราไม่กดรีโมทก็ได้นะครับเราจะไม่กดรีโมทก็ได้เราจะใช้วิธีการปลดล็อกผ่านมือจับก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นกุญแจ keyless อันนี้รถล็อกนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะปลดล็อกเนี่ยเราก็ล้วงเข้าไป ถ้าเกิดเราไม่ขึ้นรถตะกี้มันล็อกเองอัตโนมัติผมไม่ได้ล็อกนะถ้าเกิดสมมุติเราลงเราอยากจะล็อกสัมผัสเขาเบาๆครับกระจกข้างพับเองอัตโนมัติรถทำการล็อกเรียบร้อยมาดูด้านหลังครับด้านหลังฝาท้ายนี่ลดราคาล้านกว่าบาทนะป้ายแดงนะครับคุณได้ฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วย จะกดที่รีโมทก็ได้ ผมไม่ใช่เดินผ่านเองนะมันเปิดเองนะไม่ใช่ผมกดที่รีโมทนะครับฝาท้ายก็จะเปิดตัวขึ้นมาเองนะฮะด้านหลังก็กว้างแหละใส่ถุงกอล์ฟได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดบางคนบอกว่ามันแน่นไปก็พับเบาะไปข้างหน้าแล้วก็ใส่ถุงกอล์ฟลึกเข้าไปได้นะครับใส่ได้หลายถุงเหมือนกันนะจะปิดก็จะปิดจากรีโมทก็ได้หรือจะกดปุ่มปิดก็ได้นะครับสะดวกสบายผมบอกเลยนะฮะไฟท้ายครับไฟท้ายตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกเออมันเป็นตัวท็อปมันก็ต้องมีอะไรที่โดดเด่นกว่าตัวธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟท้ายรูปแบบพิเศษสำหรับตัวท็อปเท่านั้นมันจะได้ไฟเบรกเหมือนเหมือน แอล อี ดี เหมือนเหมือนดวงตา มันจะต่างจากตัว low ตัวท็อปนะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับรูปร่างหน้าตาเขาภายนอกแต่ผมบอกเลยว่าสวยสวยมากๆนะฮะรถของเขาคือเป็นรถออกแนวกึ่งกึ่ง เอส ยู วี กับรถซีดาน ด้านบนก็จะมีหลังคาซันรูฟมาให้ ดีไซน์เขาก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอะ เอส ยู วี แบบสปอร์ตอะผมเอาลองไปขับข้างนอกแล้วอะแล้วไปจอดที่ลานจอดรถอะรถคันนี้มันดูเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะ คือรูปร่างด้านหน้า ด้านท้ายเขาสวยอะเวลาจอดแล้วมันดูเด่นอะผมอยากให้ลูกค้ามาดูตัวจริงมากๆเลย เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารนะฮะหรือหลังพวงมาลัยเจ้า CX-30 คันนี้แล้วนะครับ รถคันนี้อยากให้ลูกค้าดูการออกแบบดีไซน์ของ Mazda CX-30 มากๆ ผมเชื่อว่าการดีไซน์ของเขามันมันมันออกแบบมาได้ได้หรูอะได้ใหม่ได้ได้ modern กว่า CX-3 modern กว่า ซี เอ็กซ์ ห้า คือมันมันกระชากขึ้นมาเลยอะเหมือนดูล้ำไปอีก step หนึ่งอะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะ คอนโซลนี่หุ้มหนังทั้งชุดนะครับ เป็นหนังสีดำนะ แล้วก็ตัวนี้นุ่มๆเลยเนี่ยนะครับ นุ่มมากนะ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลใช่ไหม ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ เครื่องเสียงเขาให้ของ Bose มา แอร์ก็มี สี่ ตัวเหมือนเดิมแหละฮะ แต่ว่าเขาดีไซน์สวยมากอะดูพวงมาลัยนะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสปอร์ต สาม ก้านนะครับผม ที่ออกแบบมาได้ได้หรูมากๆอะคือไม่แพ้พวกเบนซ์ บี เอ็ม เลยนะ ด้านขวานี่ก็เป็นเอ่อเป็นปรับเกี่ยวกับพวก cruise control นะครับ ด้านซ้ายก็ปรับเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงบลูทูธรับสายวางสาย เปลี่ยน display หน้าจอ และเตือนเป็นภาษาไทยด้วย ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำนะฮะ คือน้ำมันจะหมด ม่านม่านวัดความเร็วก็เป็นดิจิตอลนะครับ แต่ว่าเขาขึ้นเป็นรูปภาพเหมือนเกียร์ทั่วไปอ่ะ หัวเกียร์เจ้าของเก่าเขาก็ข้อเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ กระจกข้างก็คาร์บอน Kevlar มีซันรูฟขอให้ลูกค้าชมหน่อยนะฮะ เปิดได้แล้วก็ปิดได้ Blind Spot เป็นระบบแจ้งเตือนในขณะที่คุณจะเปลี่ยนเลนนะครับว่ามีรถมาในมุมอับไหมมีสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็มีระบบดึงพวงมาลัยกลับ
Okay.
สมมุติว่าคุณหลับใน หรือว่ารถไม่ตรงเลนอะไรอย่างเงี้ยมันชักพวงมาลัยกลับ มันบังคับให้รถกลับเข้าสู่เลนได้ ด้วยระบบเทคโนโลยีของมันเองอัตโนมัติ จุดเตือนของเขามีที่กระจกข้าง จุดเตือนของเขามีที่กระจกหน้า เขาจะมีช่องด้านหน้าเห็นไหมฮะช่องด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแสงดิจิตอลขึ้นมานะครับที่เขาจะปรับองศาให้ตรงกับสายตาคนขับ คือคนขับเนี่ยไม่จำเป็นต้องมองมาที่หน้าปัดและมองที่กระจกหน้าก็จะเห็นเป็นภาพ สาม ดี ขึ้นมาเลยนะมีระบบเตือนตรงนี้เป็นหน้าจอ display เลย มีกล้องรอบด้าน เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยหลังดูนะฮะกล้องจะขึ้นแบบนี้นะครับกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวามีครบและดูนี่ฮะผมจะหมุนพวงมาลัย นะครับ คือมันมันเลี้ยวตามพวงมาลัยอ่ะมันมันกะระยะให้เราจากจอมอนิเตอร์เลยอ่ะอันนี้ก็เป็นระบบอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าช่วยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ได้ เวลาถอยหลัง ภายในเขาก็จะให้ในเรื่องของจอยสติ๊กไว้สำหรับควบคุมจอ command นะครับจอยสติ๊กตัวนี้มันมันออกแบบมาได้สวยอ่ะแตกต่างจากตัวเก่านะเปรียบเทียบจาก Mazda สามตัวนี้เขาออกแบบมา มาสวยกว่า Mazda สามก็มีจอยสติ๊กอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่สวยเท่ากับ CX-30 แบบนี้มันมันเพิ่มความหรูขึ้นมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้านะครับไปฟังโปรโมชั่นนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับ CX-30 อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าถ้าคุณซื้อกับผมคุณจะได้อะไรบ้างในการซื้อรถยนต์นะครับรถคันนี้ที่ผมรีวิวตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าสภาพของเขาเนี่ยไม่แพ้รถป้ายแดงแน่นอน กับเลขไมล์วิ่งแค่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด โล อันนี้เลขเป๊ะๆเลยนะครับณวันที่ถ่ายวันนี้ผมถ่ายวันที่ สิบแปด เมษาใครสนใจหลังสงกรานต์พอดีเลย ผมไม่อยากให้ลูกค้าช้านะครับสภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปไปฟังโปรโมชั่นกันดีกว่าเอาละครับเดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของความคุ้มค่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะซื้อรถคันนี้นะฮะเรามาคุยกันก่อนครับถ้าลูกค้าจะไปซื้อรถป้ายแดงคุณจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ในการออกรถป้ายแดง CX-30 เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม รุ่น มันจะมีตัวเริ่มต้นตัว C ตัว S แล้วก็ตัว เอส พี รถคันที่ลูกค้าชมอยู่ตรงนี้เป็นตัวท็อปสุด เอส พี ราคาป้ายแดงที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ตัว S ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาท ตัว C อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผมจะบอกถึงความคุ้มค่าของรถยนต์คันนี้นะครับคุณเสียเงินไม่ถึงตัวเริ่มต้นด้วยซ้ำตัวเริ่มต้นขาย เก้าแสนแปดหมื่น วันนี้ผมจะขายใน YouTube ในสภาพรถป้ายแดงระดับตัวท็อปประหยัดจากตัวโลไปด้วยซ้ำ หนึ่งแสน บาทผมจะขายแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมเชื่อว่าราคาที่ผมพูดไปใน YouTube นี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดในตลาดแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับซื้อเงินสดก็ไม่มีเก็บแวตราคานี้ราคาเดียวเลยครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาก่อนสงกรานต์ประมาณสองวันเข้ามาประมาณวันที่สิบเอ็ดพอมาถึงวันที่แปดเปิดปุ๊บผมขออนุญาตถ่าย YouTube รถคันนี้เลยสภาพผมยังไม่ได้เก็บไม่ได้ทำอะไรเลยนะเดี๋ยวมาดูตำหนิกันหน่อยนะครับรถคันนี้มีตำหนิอะไรบ้างมีแค่นี้จริงๆสะเก็ดหินครับมีแค่สะเก็ดหินแค่นี้จริงๆผมยังไม่ได้ทำอะไรนะผมยังไม่ได้เก็บอะไรนะรถคันนี้มีประกันด้วยเจ้าของเก่าเพิ่งต่อประกันนะครับต่อได้เมื่อเดือนที่แล้วสามารถเคลมประกันได้แต่ผมนำมาถ่าย
Okay.
YouTube ให้ลูกค้าดูก่อนว่ารถสภาพสวยๆแบบนี้เอามาขายราคาถูกแบบนี้ถ้าใครสนใจอย่ารอช้านะครับอย่ารอช้านะครับรีบกดโทรศัพท์มาผมเลยศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวและตามด้วยเลขเจ็ดช่องทางการติดต่อผมจะขึ้นบนหน้าจอให้ทั้งหมดทุกช่องทางใครสนใจติดต่อมาช่องทางไหนสามารถติดต่อมาได้เลยทันทีไม่ควรพลาด Mazda CX-30 กับราคาแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณคิดดูว่าคุณประหยัดเงินจากการซื้อรถป้ายแดงไปกี่บาทและผมมั่นใจว่ารถคันนี้สภาพไม่แพ้รถป้ายแดงเลยครับใครสนใจติดต่อมาครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับผม